สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับในเกม Royal Casino นะครับ ผมอยากจะมาแนะนำเพจผมนะครับ ที่เพิ่งสร้างมาใหม่นะครับ เพื่อรับซื้อขายชิปนะครับ รับซื้อชิปคาสิโนนะครับ ทักกันมาขายได้นะครับ ใครอยากได้ชิป หนึ่งแสน บาทฟรีๆนะครับ นำโค้ดผมไปใส่ในช่องโปรโมทนะครับ โปรโมทโค้ดนะครับ แล้วก็กดยืนยัน แค่นี้นะครับก็ได้ชิปฟรีๆแล้วครับ หนึ่งแสน ชิปนะ อ่าสำหรับที่ผมจะมานำเสนอนี่คือทางเพจผมรับซื้อนะครับ อย่างที่บอกนะครับ รับซื้อราคาชิป ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งล้านชิป หนึ่งร้อย บาท อ่า ทักมาขายกันได้นะครับ ทางเพจเราไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับ เพจเพิ่งสร้างมาก็จริงนะครับ แต่ว่าความน่าเชื่อถือของเราเรากล้ารับประกันนะครับ อืม ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ